มารีวิวแบบเร็วๆกับพลอย พี เอส Auto กันอีกแล้วนะคะ และวันนี้จะพามาพบกับเจ้า Swift นะคะ คันนี้เป็น Swift จี แอล เอ็กซ์ นะคะ เครื่อง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ซีซี นั่นเอง ใครกำลังตามหาอยู่นะคะ รีบทำเวลานะ นานๆทีจะมีเข้ามานะคะสำหรับรถแบบนี้นะ คันนี้นะคะเป็น Swift จี แอล เอ็กซ์ ปี สองพันสิบเจ็ด ทุกคนนะคะ ก็จะเป็นโฉมเดิมนะคะ แบบนี้นะ ไฟหน้าเขาก็จะแบบเป็นโค้งมนสวยเลยทีเดียวนะคะ เราได้นะคะใส่นะคะยางใหม่นะคะ แล้วก็เป็นล้อเดิมศูนย์มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ กระจกค่ะเป็นปรับพับไฟฟ้าค่ะ เป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถนะคะ มีไฟเลี้ยวในตัวด้วยนะคะ ไฟเลี้ยวค่อนข้างยาวอย่างนี้เลยนะคะ เห็นชัดเจน มือจับค่ะเป็น Swift นะคะ ตรงรุ่นนะคะ ออกแบบเป็นโครเมียมแบบนี้นะ แล้วก็จะมีการแบบว่าการกระแทกด้วยนะคะ ที่ปลายประตูนะคะ มาดูกันที่มุมด้านหลังกันบ้าง มุมด้านหลังนะคะ คันนี้นะคะ นี่จะเป็นทรงแบบนี้เลยนะคะ เป็นรถห้าประตูที่ใครๆก็แบบเนาะเป็นรถยนต์นิยมจริงๆนะคะ ด้านบนนะคะมีเสาอากาศ มีไฟเบรกดวงที่สามตรงนี้นะคะ มีเซ็นเซอร์หลังให้ถึงสองตำแหน่งเลยนะคะ ส่วนกล้องหลังเขาก็มาด้วยนะจ๊ะสำหรับคันนี้นะ นี่นะคะเปิดดูด้านท้ายกันดีกว่านะคะสำหรับด้านท้ายนะคะ เรามีช่องสัมภาระนะคะ พอประมาณเลยทุกคนนะคะสำหรับรถห้าประตูนะคะ แต่ถ้าเกิดเรามีสัมภาระที่มากกว่านั้นต้องทำยังไงนะคะคันนี้พับเบาะได้นี่นะคะ พับเบาะเพิ่มพื้นที่ไปได้นะคะ พับได้ทั้งสองที่นั่งเลยนะคะ ปรับแยกก็ได้มีผู้โดยสารแล้วก็มีของก็สามารถพับแยกได้ด้วยนะคะคันนี้นะคะทุกอย่างเดิมๆนะคะน็อตเดิมนะคะ ไม่เคยหมุนใดๆนะคะ ฝาประตูหลังนะคะ ก็จะเป็นแบบว่าเป็นโช้คแบบนี้ให้แล้วเรียบร้อย โอเคนะคะ มาดูกันว่าที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังนั้นจะกว้างขนาดไหนนะคะ มาดูกันพับเบาะขึ้นแล้วโอ้โหลายลายเบาะสวยนะทุกคนนะคะ เป็นเบาะพรมสลับผ้า สัมผัสแล้วรู้สึกดีลื่นๆนะคะ ลื่นๆแต่แบบเกาะติดได้ดีนะคะ นั่งสบายนะคะ ด้านล่างนี่แอบเห็นพรมด้วยนะ เหมือนเป็นเป็นพรมยางนะคะ ด้านล่างยกออกไปทำความสะอาดได้ง่ายทุกคนนะคะ นี่คือข้อดีของมันเนาะนี่ไฟกลางเก๋งนะคะ เปิดทิ้งไว้หรือเปล่านะจ๊ะนี่นะคะ ต้องปิดนี่ค่ะอ่าโอเคนะคะ เพราะว่าประตูเปิดนั่นเองทุกคนนะคะอ่ะปิดแบบนี้ได้ด้วยนะคะโอเคสำหรับคันนี้นะคะ ด้านในก็เป็นโทนสีเทาดำนั่นเองนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตพาดูนะคะ ในส่วนของด้านหน้ากันบ้างนะคะ กระจกนะคะที่บอกเป็นปรับพับไฟฟ้านะคะนี่ออโต้นะคะ ปรับทุกอย่างได้เลยนะคะ มือจับด้านในประตูเป็นโครเมียมด้วยนะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมกุญแจ Smart Keyless และปุ่ม Push Start นี้ค่ะ ปุ่ม push start แบบนี้เลยนะคะ เบาะด้านหน้าก็จะเป็นเบาะคู่แบบคู่หน้าเป็นทรงสปอร์ตแบบนี้นะคะ แล้วก็ลายผ้าเหมือนกันกับชุดด้านหลังเลย โอเคนะคะ คันนี้มาพร้อมกับ พวงมาลัยนะคะ multifunction ปรับโหมดต่างๆ ที่หน้าจอ touch screen ได้เลยทุกคน โอ้โห จอใหญ่อยู่นะนะคะแอร์ก็เป็นแอร์ดิจิตอลด้วยนะคะ ช่องเสียบสาย ยู เอส บี อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ทุกอย่างนะคะอยู่ด้านล่างนี่เป็นเก๊ะนะคะ มีที่วางแก้วให้หนึ่งตำแหน่งนะคะ แล้วก็ คันหัวเกียร์ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบ เป็นแบบทรงแบบลายโครเมียมใช่ไหมแล้วก็มีแบบหนังหุ้มด้วย โอเคนะคะ มีอะไรอีกนะคะ มี book service ให้แล้วนะคะ ภาษีพรบต่อให้แล้วมองในมุมด้านบนกันบ้าง นี่เลยนะคะ มีม่านบังแดดนะคะ ที่ยังไม่เคยแบบว่า ยังไม่เคยได้แบบดึงพลาสติกออกเลยทุกคน รถสภาพดีมากนะคะ เป็นอีกคันหนึ่งนะคะที่นำมาให้ดูกันวันนี้นะคะ Swift จี แอล เอ็กซ์ เครื่อง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ซีซี นะจ๊ะ เป็นรถน่ารักน่ารักอีกคันหนึ่งนะที่อยากจะแนะนำกันนะคะสำหรับใครที่โหถูกโฉลกกับสีดำตามหารถสีดำนะวันนี้นะคะ ราคาพิเศษเพียง สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท แล้วใครนะคะที่แบบยังไม่เคยมีเครดิตเลยนะคะ เป็นรถคันแรกคันนี้จะผ่อนอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยห้าบาทแปดสิบสี่ งวด เจ็ด ปี แต่หากว่าทุกคนนะคะมี มีเครดิตผ่อนดีแล้วนะคะ สามารถนะคะรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือนกับเราไปก่อนนะคะ ผ่อนเพียง สี่พันเจ็ดร้อย ทุกคนนะคะ เรามีให้ที่นี่เท่านั้นที่ พี เอส Auto นะคะ เราอยู่กันที่สาขาบ้านสวนชลบุรี แต่เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่ ส่งรถฟรีให้ทั่วไทยจ้ะส่งให้ฟรีทุกบ้านเลย ใครพร้อมแล้วเตรียมเอกสารไว้รอนะคะ แล้วโทรหาเราได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยค่ะ